เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างรูปภาพ AI ที่บอกเลยนะครับว่าฟรีและอิสระมากๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูฟีเจอร์ต่างๆครับว่ากระบวนการทำงานแบบไหนและจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าสำหรับชาว AI ครับที่อยากจะผลิตรูปภาพ AI ด้วยของฟรีที่เราไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์เสียเงินทุกๆเดือนนั่นเองครับผมถ้าใครคิดว่านะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับของฟรีค่อนข้างหายากเลยนะช่วงนี้นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม AI ที่เกิดมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับสำหรับแพลตฟอร์มที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับนี่ก็คือแพลตฟอร์มของ GenTube นะครับที่ผมได้มานั่นเองครับและจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็คือง่ายมากโหมดแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Create นะครับก็คือการสร้างนั่นแหละครับ และโหมดต่อมาครับเรามาดูทางด้านขวาครับมีการเลือกอีโมจินะครับนี่มีการเลือกสไตล์รูปภาพต่างๆครับและเราสามารถ search หานะครับหรือ search หาบล็อกที่เราเนี่ยทำไว้นั่นเองครับบล็อกยังไงครับเราเห็นสังเกตตรงนี้ไหมครับมันจะมีคำว่า my block ครับผมซึ่ง my block ตรงนี้ครับก็คือเราจะเลือกครับสไตล์ของภาพนั่นเองครับหรือว่าภาพที่เราต้องการน่ะก็คือเราไม่จำเป็นแบบว่าต้องพิมพ์หา prompt ก็ได้ครับก็คือเหมือนเขาเอา prompt มาวางที่คำว่าบล็อกให้กับเราแล้วอย่างเช่นครับถ้าสมมุติว่าผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือภาพที่เกี่ยวกับMV ถ้าผมอยากจะไปทำแบบว่าMP หรือว่า Music Video อะไรต่างๆใช่ไหมสมมุตินะ ผมเนี่ยก็จะไปหา prompt มาก่อนครับก็คือยังไงเราก็พลาด prompt ไม่ได้อยู่แล้วครับเราต้องหา prompt มาก่อนและเราค่อยมาใส่คำว่า my box นั่นเองเข้าไปเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะครับให้มันออกมานั่นเองครับผมอย่างเช่น prompt แรกที่ผมจะใส่เข้าไปครับอันนี้ก็คือ prompt ที่ผมอยากจะได้ผู้หญิงเอเชียนะครับผู้หญิงเอเชียแบบว่านั่งเห็นไหมครับออกมาเป็นชาวอินเดียซะงั้นเนี่ยเห็นไหมก็คือเรายังไม่ได้สั่งนะเราแค่วาง prompt ครับผมออกไปก็คือเขาเนี่ย gen ออกมาให้กับเราเลยนะครับสำหรับรูปแรกแต่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับเพราะว่ามันฟรีและอิสระครับผมไม่ได้เสียเครดิตไม่ได้เสียอะไรเลยซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับได้ตลอดเวลาเลยอ่ะให้เรามาดูคำว่า my box ครับตรงนี้นะครับผมเอาละผมเนี่ยอยากจะได้ผู้หญิงสวยครับ beautiful ครับนี่ influencer ครับนี่เห็นไหมเป็นแบบเหมือนผู้หญิงที่สวยแล้วก็เป็น influencer ด้วยนะครับผมอ่ะเราก็ตัว ChatGPT เนี่ยเขาจะ gen นะครับเห็นไหมเริ่มแบบว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับผมนี่เป็นชาวต่างชาตินะเริ่มเข้ามาและทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราจะมาทำการตั้งค่ากันก่อนครับทุกคนเราสามารถตั้งค่าอัตราของรูปภาพนะครับได้นะผมก็อยากจะได้แบบว่าFull HD นะแบบแนวนอนเต็มนะครับที่เราจะสามารถนำไปใช้งานอะไรต่างๆได้เห็นไหมครับเขาก็จะปรับให้กับเราเรียบร้อยเลยทีนี้นะครับเราได้ beautiful นะครับผู้หญิงที่สวยๆแล้วแต่เราอยากจะได้นะครับ ผู้หญิงที่ชาวเอเชียนะนี่เอเชียครับเรากด My Box เข้าไปเอเชียเลยครับอ่ะเขาก็จะทำการ gen ให้กับเราครับนี่เห็นไหมเริ่มเป็นชาวเอเชียเรียบร้อยครับผมและจากนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากจะใส่อะไรที่แบบให้มันมีอะไรที่มันเยอะมากขึ้นนะอ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นอยากจะใส่ ทหารเข้าไปเราก็ติ๊กทหารครับอ่ะแล้วแต่เรานะตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางตัว GenTube เนี่ยเขาก็จะทำการ gen ออกมาให้เราเห็นไหมครับเริ่มแบบมีชุดทหารอุ้ยอันนี้มันไม่เป็นทหารนะครับอ่ะเราไม่เป็นทหารนะเราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนก็ได้เราอาจจะเอาออกแล้วก็ให้แบบ gen ใหม่นะ gen ใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่อ่ะ เขาก็จะทำการ gen ให้กับเรานะครับอ่ะเราก็รอนะครับรอนะอ่ะทีนี้เราไปดูนะครับผมอันอื่นด้วยอันอื่นด้วยอ่ะพอเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับของ MyBox ทีนี้เราจะไปลงลึกอะไรที่มันแบบว่า work ขึ้นอ่ะ work ขึ้นนะครับผมก็ถามว่าของฟรีนะ ไม่ได้แย่นะครับผมคือรูปภาพที่เขา gen ออกมาให้เราก็ค่อนข้างที่จะมีมิติแล้วก็สมจริงมากๆนะประมาณนี้ถ้าเราต้องการหรือว่าไม่ต้องการก็แล้วแต่เรานะครับทีนี้เรามาดูฟังก์ชันต่อไปครับเขาเรียกว่าให้เราใส่สถานที่เข้าไปครับ เราอยากจะใส่สถานที่เข้าไปอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นผมอยากจะใส่ในเมืองหรือว่าธรรมชาติก็ได้นะครับ นี่ผมอยากจะใส่แบบว่าขอฉากเป็นแบบธรรมชาติหน่อยดิจะออกมาประมาณไหนนี่อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งรูปที่เราทำมามันไม่ได้หายนะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นรูปอื่นมาเรื่อยๆเลยครับผมนี่ตามที่เราคลิกเข้าไปที่ตรงMy Box นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นในเมืองนะครับในเมืองนะในเมืองที่เป็นแบบธรรมชาติหน่อยแต่ถ้าเราอยากจะเอาในเมืองอย่างเดียวแล้วก็ลบธรรมชาติออกนะครับผมตรงนี้นะปึ๊บเราลองดูครับลองดูนะนี่เป็นในเมืองเห็นไหม ถ้าเราอยากจะได้แบบว่าCity of Neon นะครับผม City of Neon อ่ะเราแบบว่ามีเมืองที่เป็นแบบอุ้ยนี่สวยนะก็ได้นะแบบนี้นะครับต่อมาเรามาดูอีโมจินะถ้าเราอยากจะใส่อีโมจิเข้าไปอย่างเช่นผมอยากจะใส่อีโมจิม้านะครับผมติ๊กแบบว่าเป็นม้านะเข้าไปนะปุ๊บเรามาลองดูครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะถ้าเราใส่ในโหมดของอีโมจินะครับนี่เห็นไหมมีม้ายูนิคอร์นเข้ามาด้วยครับ <laughs> เอาเรื่องว่าถ้าเป็นแบบว่าถ้าเราเอาม้าออกอ่ะเราลองเอาม้าออกก่อนนะเอาอีโมจิม้าออกปุ๊บแล้วเราอยากจะใส่เป็นนกแก้วอ่ะนกแก้วเอานกแก้วเข้าไปครับจะเป็นประมาณไหนนะอันนี้ก็คือเหมือนกับจัดองค์ประกอบเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมตามที่เราต้องการนะเห็นไหมนี่มีนกแก้วด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีผู้หญิงนะในเมืองที่เป็นนีออนนะเป็นโลโก้ของประเทศจีนด้วยนะครับผมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ว่าไม่แย่นะครับผมทีนี้เรามาดูคำว่าสไตล์ครับนี่ของจริงมันอยู่ตรงนี้ครับสไตล์เนี่ยมีให้เราเลือกหมดเลยครับเห็นไหมเยอะมากนะครับผมเราเลือกได้เลยเราอยากจะได้ 4K Real หรือว่า Comic Style นะครับผมนี่เห็นไหม หรืออยากจะเป็นแบบว่าสมจริงแบบ human นะเราติ๊กเข้าไปสมจริงแบบ human ดิสมมุตินะสมมุตินะ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบให้ละเอียดที่สุดนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วครับว่าไอ้ตรงข้างขวาเนี่ยก็คือการเติม Object เข้าไป เราอยากจะทำ Object เป็นของเราครับทำอย่างไรก็คือให้เราติ๊กคำว่า my box ครับเห็นไหม my box ที่เราเลือกไว้ทั้งหมดครับผมนี่เขาก็จะมีให้กับเราอยู่แล้ว เราก็สามารถเซฟ my box ของเราได้นั่นเองครับ โดยการ create ครับนี่เห็นไหมเราจะ create ขึ้นมาครับว่าเราอยากจะได้ my box แบบนี้นะครับผมอ่ะโอเค พอเราเข้าใจอะไรหลายอย่างแล้วครับผมทีนี้เรามาดูโหมดอีกโหมดหนึ่งครับนี่โหมด Gen Style ครับผม Gen Style ก็คือเราเลือกสไตล์รูปภาพขึ้นมาก่อนครับความสามารถพิเศษของมันเนี่ยมีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีครับ อย่างเช่น ถ้าผมแบบว่าผมจะทำการ์ตูนแอนิเมชันนะก็กดไปที่สไตล์รูปภาพของแอนิเมชันครับนี่ได้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยกอดกันนะครับผมนี่นะเราก็วางแค่ prompt เข้าไปครับ เดี๋ยวเขาก็จะ gen ให้เราทางด้านขวานะทุกคนนะ เป็นสไตล์รูปภาพแบบนี้เลยทางด้านขวาครับอ่ะเราลองดูครับ เห็นไหมแอนิเมชันครับ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเอานิ้วหรือเมาส์ของเราครับ จิ้มมาใกล้ๆของแอนิเมชันครับนี่ประมาณนี้นะอ่ะแล้วรอครับประมาณนี้มันก็คือการผสมผสานให้แอนิเมชันเนี่ยมีแนวของแอนิเมชันเนี่ยเยอะกว่านะครับผมนะประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะเริ่มแบบว่ามีแอนิเมชันที่มันเยอะกว่า เราก็ดึงมาอย่างนี้ครับผมดึงลากมาครับ ถ้าเราอยากจะได้กึ่งๆกลางๆระหว่าง Pixel Art กับอนิเมะนะครับผมเห็นไหมมันก็จะเป็นอนิเมะอ่ะเราก็ลากเมาส์มาที่กึ่งๆกลางๆก็ได้นะครับผมนี่ตามที่เราต้องการเลยอ่ะประมาณนี้ มันก็จะเป็น Pic Art กับอนิเมะนะครับเห็นไหมง่ายปะแบบนี้ง่ายปะอย่างเช่นนะครับ ถ้าอยากจะเอารูปจริงกับ Pic Art นะเราก็ดึงมาทางด้านขวาครับ คือให้เราเลือกโหมดก่อนนะครับติ๊กติ๊กเลือกโหมดตรงนี้ก่อนนะว่าเราอยากจะได้โหมดแบบไหน ก็คือเขาแยกแยะให้กับเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือคนจริงและกึ่ง Pic Art นะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากจะได้ตรงนี้ให้เป็น cyberpunk นะครับผมนี่เห็นไหมกึ่งกึ่งกลางๆระหว่าง cyberpunk กับรูปเสมือนจริงนะครับผมเราก็ลากขึ้นไปแบบใกล้ๆ cyberpunk หน่อยนะครับเผื่อจะออกแบบว่าแนวหุ่นยนต์นะครับแนวแบบทันสมัยเทคโนโลยีสูงๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหคือเขาทำอะไรให้เราแบบค่อนข้างง่ายนะทุกคนนะปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นสาวไทยนะทุกคนนะเราลองดูสาวไทยนะครับนี่สาวไทยนะครับผมสาวไทยนะซึ่งผมมองว่านะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เราก็มากดลูกศรตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเขาก็จะทำการเปลี่ยนรูปภาพสไตล์แนวให้กับเราครับผมนี่ตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัว AI เนี่ยก็คืออิสระอยู่แล้วทุกคนก็คือจะไปเรื่อยๆจะไปเรื่อยตามที่เราต้องการนะ เราก็มาตั้งค่าด้วยนะ ถ้าเราอยากได้แบบไหนสมมุติว่าผมอยากจะได้แบบ Full HD นะครับ 16:9 นะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ให้กับเราเลย เราก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพได้เลยครับ สมมุติว่ารูปภาพเนี่ยที่เรา gen ออกมาเนี่ยเอ้ยไม่ต้องการแบบนี้ว่ะเราก็มากดตรงนี้ครับเพื่อ gen ไปเรื่อยๆนะครับผม gen ไปเรื่อยนะอันนี้ a young girl นะครับก็คือเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงนะครับที่อยู่ในเมืองอยู่นะครับผมที่อยู่ในงานนะประมาณนี้เขาก็จะ gen ให้กับเราเรื่อยๆครับเราก็กดอย่างนี้แหละนะครับเราก็จะได้รูปเห็นไหมรูปเก่าที่เราทำไว้มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหมเราสามารถกดข้างล่างได้ครับผมนี่ก็จะเป็นรูปล่าสุด มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการนะครับผมเราก็ไปกดใหม่อีกครั้งครับผมถ้าเราอยากจะได้แบบว่าไม่ใช่เด็กผู้หญิงใช่ไหมเราก็ลบ ตรงนี้ออกครับผมก็จะเป็น woman นะครับเป็นผู้หญิงเลยนะครับผมนี่เห็นไหมที่บุคคลคนอื่นเขาสร้างไว้นะครับผมตรงนี้นะเราสามารถเข้าไปดู สไตล์ได้นะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงแล้วก็ใช้งานของเราได้นะครับผมตรงนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ต้องรอในการปรับปรุงนะ ถ้าเราอยากจะใช้งานที่มันดีขึ้นนะครับผมเราก็รอปรับปรุงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ AI ตัวนี้ GenTube ครับ ถ้าใครคิดว่าอยากจะใช้ภาพฟรีและนำไปใช้ในการสร้างรายได้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ และลิงก์ใต้คลิป ผมจะนำลิงก์มาให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยครับผม